โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในที่ที่ผู้อื่น โรคและอากาศถ่ายเทสะดวก เปิดหน้าต่างเมื่ออยู่ใน หรือ
เดินห่างๆกันตามจุดนะคะตาดูดี
รอตามจุดค่ะ
ช้าช้าหน่อยจ้าช้าหน่อย เอามือออกครับมือออก ครับผมเปิดไว้เลยครับโอเค
สแกนนะคะ ถ้าเขายังสแกนอยู่น้องดูจุดก่อนนะคะ อย่าไปยืนใกล้ชิดกันมากค่ะขึ้นสีเขียวผ่านแล้วจ้า ประกาศค่ะ ขอให้นักเรียนที่จะไปอนุญาตและไปยินยอมที่ห้องพยาบาลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คือเป็นการผิดปกติอาจจะมีไข้นะครับตรงนี้ ระวังอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะการ ซื้อในเทอม2นี้นะครับดูสีหน้าแววตาทุกคนนะครับดูสดใสแล้วก็ เฝ้าระวังป้องกันตัวเอง
วันที่ 4 วันที่ 5 ม.2 ม.พบกันก่อน ได้เห็นหน้ากันในห้องเรียนก่อนว่า กลัวจะมีคลัสเตอร์ขึ้นมาในช่วงของ
ให้ชัดเจนให้มีข้อมูลที่
กิจกรรมที่มีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก โดยให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ small bubble ผู้ปกครองและนักเรียน ดังนั้นเมื่อผู้ปกครองนักเรียนแจ้งของงดเรียนแบบออน
แนบตัวเลยค่ะนิ่งไหม ผอชื่ออะไรผอสุพนัทเอาพูดตามครูไก่ผอสุพนัท
รองผู้อำนวยการ
เสียงเบาจังเลยพอ
ความปลอดภัย กิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ เราก็จะต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ นักเรียนต้องล้างมือ
ไปเองนะลูกก็ถือไปให้หนูไม่ได้นะ
เรียกว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยจะยังไม่หมดไปจากประเทศไทย ตอนนี้นะครับใครเดินทางไปในพื้นที่ไหนมาบ้างนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดเทอมวันแรก